วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ฤกษ์งามยามดี ครอบครัวน้องยูกิได้ทำพิธียกเสาเอกเสาโทเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ บ้านคือวิมานของเราอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา บ้านคือที่บ่มเพาะจิตวิญญาณให้ความสุข ให้ความอบอุ่น คุ้มครองทรัพย์สิน และเป็นหลักประกันความมั่นคงของครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ ศิลปินรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องยูกิก็ได้สร้างบ้านกันเกือบทุกคนแล้ว อย่างเช่นว่าน้องแอมชนทิชาก็สร้างบ้านให้ยาย น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีก็มาถึงรอบของน้องยูกิไหทองคำ ยูกิเพ็ญผกา ในระหว่างที่ทีมงานไลฟ์สดก็มีเสียงสอดแทรกออกมาว่าพ่อหลังใหญ่ไหม พ่อก็ตอบว่าหลังใหญ่สิลูก แล้วเราจะหาเงินไหวไหม ต่างก็มีรอยยิ้มส่งถึงกัน นั่นคือสัญญาณว่าเราจะต้องทำงานหนักขึ้น เก็บหอมรอมริบมากขึ้น เพื่อบ้านหลังนี้ การที่บรรดาแฟนคลับแฟนเพลงให้การสนับสนุน ส่งเสริมช่วย support นั่นคือแรงใจ ศิลปินไม่ว่าท่านไหนๆ กำลังแรงใจ ความเมตตา ได้รับความรักความสงสาร จากบรรดาแฟนคลับแฟนเพลง เราก็พออยู่ได้ ขอให้เราซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อบรรดาแฟนคลับ อย่างที่ศิลปินรุ่นพี่กล่าวเอาไว้ ความดังไม่คงที่ ความดีนี้คงทน เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้ จะพาไปดูพิธี ยกเสาเอกเสาโท การเริ่มต้นสร้างบ้านมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ดีงาม อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย ตั้งแต่บรรพชน จนมาถึงรุ่นของพวกเราในวันนี้ การไลฟ์สดพิธี ยกเสาเอกบ้านน้องยูกิครั้งนี้ เราก็จะได้เห็นผู้นำก็คือพ่อพราหมณ์ ได้เป็นผู้นำทางพิธีกรรม ส่วนใหญ่ก็จะยึดเลขมงคลอย่างเช่นว่าเลขเก้า เป็นเวลาฤกษ์งามยามดีในการยกเสาเอก อย่างเช่นว่าเวลาเก้านาฬิกา หรือบางหมู่บ้านบางชุมชน ก็จะเริ่มตั้งแต่ตอกเสาเข็มเทปูนเป็นครั้งแรกก็ได้ สิ่งของมงคลในการทำพิธีวันนี้ เราก็จะได้เห็นว่าวางเต็มโต๊ะเลย มีอะไรบ้างอย่างเช่น มีโต๊ะหมู่บูชา มีเครื่องสักการะ ส่วนมากแล้วพิธีสงฆ์กับพิธีพราหมณ์ก็จะมาพร้อมๆกัน มีชุดจตุปัจจัยไทยสำหรับถวายพระ จะเป็นทำบุญตักบาตรตอนเช้าหรือจะถวายพระเพลก็ได้นะครับ มีสายสิญจน์มีผ้าสามสี มีผ้าหัวเสา มีผ้าห่มเสา ผ้าแพรสีแดงหรือผ้าขาวม้าก็ได้ เครื่องสำหรับบูชาฤกษ์หรือเครื่องสังเวยเทวดา แผ่นนาคแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นทองคำเปลว มีข้าวตอกดอกไม้เหรียญเงินและทองอย่างละเก้าเหรียญน้ำมนต์หนึ่งขันและหญ้าคาหนึ่งกำหน่ออ้อยหน่อกล้วยทรายเสกแป้งตอกตามเหมาะสม ไม้มงคลเก้าอย่างและใบไม้มงคลเตรียมไว้ด้วยนะครับไม้มงคลเก้าอย่างมีอะไรบ้างถ้าเราหาไม่ได้ก็ไปซื้อตามร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆมีนะครับหนึ่งไม้ราชพฤกษ์หมายถึงอำนาจบารมีความก้าวหน้าและวาสนาดีสองไม้ขนุนหมายถึงความก้าวหน้าหนุนทำสิ่งใดก็สำเร็จสามไม้ชัยพฤกษ์หมายถึงชัยชนะและความสำเร็จสี่ไม้ทองหลางหมายถึงเงินทองห้าไม้ไผ่สีสุกหมายถึงความร่มเย็นหกทรงบาดาลหมายถึงความแข็งแรงมั่นคงไม่ล้มลงเมื่อเจออุปสรรคต่างๆ เจ็ดไม้สักหมายถึงศักดิ์ศรีและความมีเกียรติ แปดไม้พยุงหมายถึงการพยุงการค้ำไว้และเก้าไม้กันเกลาหมายถึงการอุปสรรคปัญหาต่างๆของครอบครัวออกไปให้หมดสิ้นส่วนใบไม้มงคลมีอะไรบ้างหนึ่งใบทองใบเงินใบนาคช่วยเสริมทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้น สองใบทับทิมขจัดความทุกข์ต่างๆออกไป สามใบพลูเสริมยศถาบรรดาศักดิ์สี่ใบมะรุมเสริมเสน่ห์และความนิยมห้าใบมะขามเสริมความน่าเกรงขาม หกใบยอช่วยให้มีคนสรรเสริญเยินยอเจ็ดใบมะยมเสริมความนิยมรักใคร่แปดใบโกศลเสริมบุญกุศลบารมีเก้าใบวาสนาเสริมวาสนาสิบใบโมกช่วยให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและสิบเอ็ดใบชวนชมเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองส่วนพิธีกรรมจะเริ่มขึ้นอย่างไรนั้นแอดมินขออนุญาตนำเสนอเพิ่มเติมให้นะครับเริ่มจากเราก็เตรียมเสาเอกของบ้านให้เรียบร้อยเสียก่อน นำหน่อกล้วยหน่ออ้อยและผ้าสามสีผูกกับเสาเหล็กที่ใช้เป็นเสาเอกของบ้านได้เลย สองก็มีการวางสายสิญจน์ตั้งโต๊ะหมู่บูชา โยงไปจนถึงเสาเอกของบ้านขั้นตอนนี้หากไม่มีผู้ทำพิธีโดยเฉพาะหรือไม่มีพ่อพราหมณ์เราก็ให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือหรือเป็นเจ้าของบ้านทำพิธีก็ได้นะครับพอมาถึงขั้นตอนที่สามเจ้าภาพก็จุดธูปเทียนที่โต๊ะบุงบูชา อธิษฐานถึงความเป็นสิริมงคล และกราบพระที่โต๊ะหมู่บูชาและโต๊ะเครื่องสังเวยเทวดาให้ช่วยคุ้มครอง ขั้นตอนที่สี่ก็ตอกไม้มงคลเก้าชนิดที่เตรียมไว้ลงหลุม ห้าก็วางแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคและเหรียญเงินลงในหลุมต่อไป ถ้าในพิธีมีพระสงฆ์มาด้วยก็นิมนต์พระสงฆ์พรมน้ำมนต์โปรยทรายเสกลงที่หลุมเสาเอก เจิมและปิดแผ่นทองที่เสาเอกให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดเจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีก็จะถือสายสิญจน์ร่วมกันจับสายสิญจน์พร้อมกับยกเสาเอกให้เรียบร้อย เสียงชัยโยโห่ร้องมาแล้วครับทีนี้ ขั้นตอนที่แปดเจ้าภาพก็จะเข้ามาโปรยข้าวตอกดอกไม้และแป้งหอมลงที่หลุมเสาเอกเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ วันนี้บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องยูกิเที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิก็จะได้รู้พิธีกรรม การสร้างบ้านใหม่จะต้องมีการยกเสาเอกเสาโท เป็นวัฒนธรรมการสร้างบ้านที่ดีงามของคนไทย ที่มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล แอดมินหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับบรรดาแฟนคลับแฟนเพลง ทุกท่านทุกคนนะครับ แม้ว่าเราไม่ได้ใช้แต่เรียนรู้ไว้เพื่อที่จะบอกลูกบอกหลาน ส่งต่อสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ดีงามให้กับชนรุ่นหลังอีกต่อไปนะขอรับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า หากคุณถูกคนรอบข้างเข้าใจผิด หากจะอธิบายจงอธิบายแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับ เพราะหากเขาไม่คิดจะเชื่อเรา อธิบายสักกี่ครั้งเขาก็ไม่เชื่อเราอยู่ดี เพราะคนที่เชื่อเราไม่ต้องอธิบายเขาก็เชื่ออยู่แล้ว กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ